ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map All Star Tower Defense X นะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาแนะนำตัวละครอย่าง Risotto Nero นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับทุกคน นะซึ่งเป็นตัวละครใหม่นะครับที่เข้ามาในอัปเดตนี้นะครับนะเป็นตัวละคร ห้า ดาวเนาะ สามารถสุ่มได้จากตู้ X และตู้ Y นะครับนี่ ไปสุ่มกันได้นะครับทุกคนนะ แล้วก็เจ้าตัว Risotto นะครับคือเราสุ่มมาแล้วเนี่ยเราสามารถนำไปเล่นได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นต้อง อีโว แต่อย่างใดนะ เออ คือสุ่มมาปุ๊บเราแค่แบบอัพเลเวลนะครับ ปั้น stat สุ่ม reroll แค่นั้น ไปเล่นได้เลยนะครับ ไม่ต้อง อีโว นะ คือเป็นตัวละครสำหรับ ผู้เล่นใหม่นะครับ อืม แบบตัวแบบเริ่มต้นก็ว่าได้นะครับ เออ แบบ อ่ากำลังสร้างอะไรแบบนี้ เออ สามารถเอาไปเล่นได้นะครับสำหรับตัวนี้เนาะ แล้วก็สำหรับเจ้าเนโรนะครับ อ่า เป็นธาตุม่วงนะครับ หรือว่าธาตุสายฟ้าเนาะ เออ เป็นตัวละครยืนพื้นนะครับ อ่า มี เขาเรียกว่าไงสถานะเลือดไหลนะครับเนาะโอเคส่วนนิสัยนะครับอของผมเป็น All Star นะครับออกมาจากในตู้สุ่มเลยนะคือไม่ต้องไปสุ่ม reroll แต่อย่างใดนะคือแม่งออกมาจากในตู้สุ่มเลยนะ All Star เนี่ยเออ แล้วก็ทางด้านของ skill tree นะครับผมอัพไปทางด้านของสาย damage นะครับเพราะผมต้องการที่จะให้มันเลือดไหลในแบบกระฉูดนะครับนะก็เลยอัพไปทางด้านของสาย damage เนาะ คือถ้าใครไม่มี All Star ก็อาจจะไปเล่นแบบสาย speed อะไรแบบนี้ก็ได้นะครับเล่นได้เหมือนกันเนาะ ส่วน stat นะครับก็ผมก็ได้มาแค่แค่นี้เนาะคือยังไม่ได้ไปสุ่มนะครับแต่ค่อยไปสุ่มทีหลังนะ โอเคไป เดี๋ยวเราไปดูเจ้า เนโรกันดีกว่านะครับว่าโหดขนาดไหนนะไป เดี๋ยวผมจะเริ่มที่เจ้า เอ็ม ซี ราเมงแล้วกันนะ ไป Let's go ดี ดี Shop ร้านบริการรับฟาร์ม map All Star X ไม่ว่าจะฟาร์มเพชรฟาร์ม story ฟาร์มเลเวลฟาร์มตัวละครห้าดาวและยังมีกด game pass ภายใน map อีกด้วยถ้าเกิดว่ายังไม่จุใจแล้วก็ยังมี ไอ ดี ไก่ตันให้ทุกคนได้ไปจับจองกันถ้าอยากจัดแล้วก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับทุกคนมา เดี๋ยวผมจะ วางไปเลยก็แล้วกันนะครับ คือเราคงราคาอะไรพวกนี้คงไม่ต้องบอกแล้วเนาะเพราะว่า All Star กับไม่มี All Star เนี่ยมันมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ รูปแบบการโจมตีนะครับจะเป็นแบบซิงเกิลนะนี่ทุกคนเป็นซิงเกิลนะครับคือแบบตีตีทีละตัวเนาะแล้วก็อัพทั้งหมดนะครับอยู่ที่แปดขั้นนะ อัพไปถึงขั้นที่สามนะครับรูปแบบการโจมตีจะเปลี่ยนไปนะครับนี่จะเป็น Circle เอ โอ อี แบบนี้นะครับทุกคน อัพต่อไปนะครับจนถึงขั้นที่ ขั้นที่หกนะครับก็จะเปลี่ยนแอนิเมชันเหมือนกันนะ ก็จะใหญ่ขึ้นนะครับสำหรับ Circle เนาะ โอเคนะครับ อืมอันนี้ damage ผม ได้สุดๆอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งหมื่น เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย นะอืมก็ตีกลมๆสัก เจ็ดหมื่นสองพัน นะครับอืม อันนี้ stat มันไม่สวยนะเออคือถ้าเป็นแบบพวก สาม เอส อะไรแบบนี้ผมคิดว่า stat อ่า damage น่าจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นสามพัน เจ็ดหมื่นสี่พัน ได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเป็น สาม เอส นะครับ อาจจะแรงกว่านั้นด้วยนะเออ อ่ะก็ คือ เลือดไหลแรงจัดนะคือถ้าเป็น All Star นะครับทุกคน เออ นี่คือ แล้วก็เป็นตัวละครที่ ตีเร็วมากเลยนะเออ สามจุดเก้า วินี่คือมันเร็วมากเลยนะครับทุกคน เออตีกลมๆสักสี่วินะคือเร็วนะครับแล้วก็ระยะเนี่ย ค่อนข้างไกลนะครับอืมสี่สิบเจ็ดเลยนะ แถมวง circle เนี่ยก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับถือว่า ใช้ได้นะไม่ได้เล็กไปแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เกินนะครับ ถ้ามันใหญ่เท่าของเบนิมารุเนี่ยมันกำลังดีเลยนะไม่ก็เท่าของโทจิเนี่ย กำลังโอเคเลยคือแบบ วงกำลังใช้ได้เลยนะครับแต่นี้ก็โอเคนะครับปานกลางนะ ไม่แย่ไม่แย่ ครับ แถมติดสถานะให้ด้วยนะ สถานะเลือดไหลในเกมนะครับก็เป็นสถานะที่พอเล่นได้นะครับไม่ได้โอเวอร์เหมือนพวก สถานะเผาเนาะเออ พอเออเล่นได้นะครับพอเล่นได้เอาไว้แบบ จัดการพวกรีเลือดอะไรพวกนี้เนาะ ผ่านและชิวๆนะไปเดี๋ยวเราไปดูในโหมดอินกันดีกว่านะครับว่ามันจะโหดจะเฟี้ยวขนาดไหนนะสำหรับเจ้าเนโรนะครับ Let's go นะครับทุกคนมาเดี๋ยวเรามาต่อกันในโหมดอินกันดีกว่านะเดี๋ยว นี่นะ ผมมาหาตัวมาตีแอร์ก่อนนะครับจังหวะนี้ เอาอ่ะโกคูแล้วกัน โอเค ก็สำหรับเจ้า เนโรนะครับอืมถ้าไม่มี All Star เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นต้นเกมได้นะครับ late game ก็เล่นได้เช่นกันนะเออคือมันเอาไปแบกได้หลายด่านนะเพราะว่าเป็นตัวละครที่แบบอ่าอารมณ์เหมือนโทจินะครับคือได้มาแล้วไม่ต้องอีโวนะคือเล่นได้ทันทีนะครับอืมเพียงแค่ไป up level ให้มันนิดหน่อยนะมันจะได้มี damage นะครับ อืม เออแล้วก็ เป็นตัวละครที่แบกได้หลายด่าน เหมือนกันนะเออทั้ง story นะครับ challenge นะ trial เนาะแล้วก็อ่าอีเวนต์ใหม่นะครับก็ เป็นตัวเออก็ก็ก็สามารถแบกได้นะอืม ถ้าไม่มี All Star นะเออ คิดว่านะ คือแบบไหนๆก็ให้มาแบบไม่อีโวแล้วยังไงมันก็ควรที่จะเก่งอยู่แล้วนะครับอย่างโทจิเนี่ยให้มาแบบอีโวไม่ได้นะครับก็มันก็มันก็ยังเก่งเลยนะเออแล้วนับภาษาอะไรกับเจ้าเนโรนะครับที่ให้มาแบบไม่อีโวแล้วจะไม่เก่ง แน่นอนครับมันต้องเก่งอยู่แล้วนะเมื่อมันให้มาแบบนี้นะครับตัวละครมันก็ต้องเก่งพอสมควรนะไม่งั้นมันไม่ให้มาแบบนี้หรอก เห็นไหมขนาดเจ้าอ่า โอบิโตะนะครับที่อยู่ในหอคอยให้มาแบบไม่ต้องอีโวมันมันยังเก่งเลยนะครับอืม เออ คือ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มี All Star นะครับ damage เนี่ยน่าจะน่าจะเยอะอยู่นะเพราะว่าขนาดมี All Star damage ยังล่อไป เจ็ดหมื่นเลยนะเออถ้าไม่มี All Star เนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ราวๆสัก สองหมื่นได้ไหมเออประมาณ สองหมื่น ไหมครับไม่ก็เกือบเกือบ สองหมื่น เนาะ เออแรงกว่าโทจินะครับอืม คือดีนะเออ ค่าวางน่าจะถูกนะสำหรับคนที่ไม่มี All Star นะครับอืม แต่ มัน เสียดายไปนะครับ ตรงที่วางขั้นแรกแล้วเนี่ยมันตีทีละตัวนะเออ คือแบบวางแล้วตีแบบ เป็น circle วงเล็กๆก็ได้ก็ยังดีนะครับอันนี้ตีแบบตีทีละตัวเนาะ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะมันตีเร็วนะ แถมติดสถานะมาให้ด้วย ตีทีละตัวแต่วงก็ใหญ่อยู่นะ กว้างอยู่นะครับ กว้างอยู่ ไม่แย่นะครับ ไม่ได้แย่ เอารวมๆเลยก็คือแม่งเก่งแหละนะสำหรับตัวนี้ แถมโมเดลเขาก็ทำออกมาได้ดีด้วยนะนี่ ผมชอบโมเดลมันมากเลยนะแบบ โคตรเท่เลยดูดิทุกคน โมเดลแม่งเท่จัดนะครับ แต่เสียดายตรงแอนิเมชันนะครับ ทุกคนมันไม่ได้อลังการเท่ากับภาคที่แล้วอ่ะ คือถ้าเป็น All Star ภาคที่แล้วนี่พวกเอฟเฟกต์ท่าโจมตีอะไรพวกนี้คือแบบอลังการมากนะครับ แต่ภาคนี้ดูเหมือนจะ drop ลงมาเยอะพอสมควรนะ เออ คือแค่อัพสองขั้นสามขั้นแม่งตัวมันก็เก่งแล้วนะ เออ แค่อัพให้เป็นขั้น circle คือคือเก่งทันทีนะครับ อืม แหละ ถูกใจจริงๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ อ๋อก็ ทุกคนก็ลองตัดสินใจกันเอาดูนะครับว่าอ่า ควรค่าแก่การสุ่มและปั้นขนาดไหนนะอืม คือถ้าคิดจะปั้นแล้วก็ผมแนะนำให้ปั้นให้สุดนะครับ ปั้นให้เป็นเวลลุงเลยนะ ก็คืออัพ skill ทีร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ เออ สุ่มเถอะครับนะ แม่งถ้ามันจะเก่งขนาดนี้นะทุกคน แนะนำเลย แนะนำ คือแบบเป็นตัวที่สะดวกสบายมากนะ คือแบบ สุ่มมาปุ๊บเล่นได้เลยอะ่ะ ไม่ต้องแบบ อีวงอีโบอะไรให้มันแบบมากความนะ เออ เก่งด้วยนะ เออ แถม ให้มาก็เก่งทันทีเลยนะ มีมีทั้งเลือดไหลนะครับแต่ อืม damage ก็ไม่ได้แย่นะครับ คือโอเคนะ โอ้ โอเคนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่มาสาธยายความเก่งความเทพของพี่เนโรให้ฟังกันก็แล้วกันนะครับนะ ก็ใครที่ชอบนะครับ ฝากกดไลค์นะ และกด subscribe กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ